สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดจุดธูปรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายนนะคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานขอโชคลาภจากองค์ปู่องค์ย่านะคะ วันนี้ไหว้องค์ปู่องค์ย่ากันนะคะวันนี้เป็นวันดีนะทุกคนนะคะ ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานนะคะคุณผู้ชม เข้ามาแล้วนะคะขอกดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอปังๆนะคะงวดนี้ปังๆนะคะงวดนี้ยังไงปังแน่นอนมั่นอกมั่นใจมากเลยว่ายังไงมี2แน่นอนแต่เดี๋ยวมาเทียบเคียงกับเลขธูปกันดูนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันขอทรัพย์พญานาคครูบาอาจารย์ นะคะจะเมตตาในชีวิตของเราทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนค่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะเป็นวันขอทรัพย์พญานาคนะคะทุกคนถวายเครื่องสักการะบูชาแด่องค์พญานาคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะคะขออัญเชิญเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พญานาคราชเจ้าปู่เจ้าย่านะคะองค์พญานาคทุกตระกูลทุกพระองค์นะคะทั้งเอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ดีทั้งไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายนะคะโปรดเมตตามาชุมนุมสนับสนุนลูกหลานนะคะเปิดตาของลูกหลานเปิดดวงลูกหลานทุกคนนะคะได้นำเลขธูปนี้ไปเสี่ยงโชคลุ้นโชคกันนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์เลยนะคะว่าโชคดีนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับคำว่าโชคดี ส่วนแนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเปิดให้ดูกันนะคะทุกคนค่ะ ยังไงงวดเนี้ยชอบเลข2นะคะงวดนี้คือชอบเลข2เคาะฟันไปแล้วเลข2นะคะแต่ถ้าใครชอบเลขธูป นะคะยังไงใครที่ชอบเลขธูปนะคะ <coughs> ก็ลองเอาไปลุ้นโชคเสี่ยงโชคกันดูเผื่อซื้อทันนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับเลขอั้น <coughs> นะคะ งวดนี้เจ้ามือไม่ได้อั้นของเลขอาจารย์ไอติมนะคะเรามีโอกาสได้ซื้อกันแบบรัวๆแน่นอนนะคะเจ้ามือหลายๆคนก็คือแบบว่าชะล่าใจละนะคะ พองวดที่แล้วเราไม่เข้าเราอาบน้ำปลาร้ากันไปนะคะงวดนี้นะคะเจ้ามือหลายๆเจ้าหลายๆพื้นที่ชะล่าใจกับเลขของไอติมมากๆเพราะฉะนั้นก็คือถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ซื้อโดยที่เราไม่ได้เจอเลขอั้นนะคะ ถ้าเลขธูปมี2กับ6นี่คือสวยเลย เพราะชอบ2 2 2 3แล้วก็2 6 2 6ปิดหรือยังคอปเตอร์ งวดนี้ชอบ2 2 2 3แล้วก็2 6 2 2 2 3แล้วก็2 6นะคะ งวดนี้ชอบ2 2 2 3และ2 6คุณผู้ชมค่ะ6มาแล้ว <coughs> พรุ่งนี้มีลาวพัฒนานะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าลาวพัฒนาของไอติมเนี่ยนะคะ1สัปดาห์จะเข้าประมาณ2งวดนะคะงวดวันจันทร์เราเข้าแล้วงวดวันพุธเราหลุดนะเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นคือวันศุกร์นี้นะคะเราจะทำสถิติก็คือ2ใน3งวด สำหรับงวดสัปดาห์ที่แล้วก็คือเราก็ฟุกเข้าไปนะคะ3งวดติดเลย นะคะ สัปดาห์นี้เราเข้า1ใน3งวดละนะคะ รอลุ้นพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับลาวพัฒนา ส่วนรอบจุดธูปไทยนะคะเลข6มาแล้ว เลข6มาแล้วสวยมาก 1,100 คนดูสวัสดีด้วยนะคะสวัสดี 1,100 คนดูไลฟ์สดนี้คือจุดธูปรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1นะคะกันยายน เพิ่งมาค่ะอันนี้เลขลาวหรือเลขไทยค่ะไทยค่ะไทย1กันยายนนะคะ ไทย1กันยายนมาตามนัดหมายที่เรานัดกันไว้นะคะวันพฤหัสก็คือวันนี้นะคะ เลขที่2เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าจะได้เป็นเลขอะไรนะคะอาจจะตรงใจกับหลายๆคนนะคะ หลายๆคนชอบนะคะ ลิงก์ด้านล่างค่ะเอื้อยนะคะคลิกได้เลยนะคะ นี่ถวายเครื่องบูชาองค์ปู่องค์ย่าเรียบร้อย หมากพลูบุหรี่อาหารข้าวหวานนะคะ รัฐบาลไทยค่ะนะคะ ธูปนี้เราจุดรัฐบาลไทยกันนะคะ แต่ก็กลัวหนึ่งมาเตะดากอยู่นะ <laughs> กลัวหนึ่งมาเตะดากอยู่นะคะแต่ก็ สูตรมันมาสองไงนะฮะ2223นะคะ นี่คือเลขธูปรัฐบาลไทยนะคะคุณผู้ชมค่ะ รัฐบาลไทยงวด1กันยายนนะคะอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เราก็จะได้ลุ้นรัฐบาลไทยกันแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าใครชอบเลขธูปจัดเลยใครชอบแนวทางของไอติมจัดเลย เดี๋ยวให้ดูแนวทางรัฐบาลไทยของไอติมก่อนนะคะอ่ะเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างตอนนี้เลยทุกคนค่ะ นี่คือเลขธูปรัฐบาลไทยนะคะ นี่คือเลขธูปรัฐบาลไทยฝันได้61ใช่ไหมคะขอให้ฝันเป็นจริง นะคะทุกคนค่ะใครชอบแนวทางของไอติมก็คือตามแนวทางเลยถ้าใครที่ชอบแบบว่าเลขธูปตามเลขธูปนะคะ เพราะว่า2เนี่ยคือของไอติมนะก็คือจะฟัน2ตัวล่าง 2ตัวล่างนะคือชอบเลข2แต่เลขธูปเราไม่แน่นะฮะอาจจะมาแบบ3ตัวบนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนค่ะลองลุ้นกันดูนะคะ เลข2เนี่ยคือชอบ2ตัวล่างเลย726อย่างเงี้ยนะฮะ223อย่างเงี้ย ชอบ2ทางเลยนะคะ เลขของไอติมก็คือทุกคนค่ะต้องระมัดระวังในเรื่องของช่องปลอมด้วยนะคะเพราะว่า แนวทางรัฐบาลไทยของไอติมคือมีแค่แนวทางเดียวใบเดียวเท่านั้นนะคะให้แล้วให้เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะคะให้แล้วให้เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครที่เห็นแปลกแนวไปกว่าเลข2ก็ ให้ทราบไว้เลยนะคะว่ากลุ่มปลอมเขาสร้างขึ้นนะคะ 61โอ้61นะฮะ61อะไร61อะไร นี่จะเป็นรัฐบาลไทยของไอติมนะคะนี่จะเป็นตัวนี้ แคปหน้าจอนะคะ นี่คือรัฐบาลไทย1กันยายนนะคะ615หรือเปล่า ขอพลังในการเพิ่มเพื่อนลิงด้านล่าง61อะไรเนาะจ้า สวัสดีนะคะสวัสดีด้วยนะคะ613 613หรือ617 613หรือ617ต้องมาลุ้นดูกันนะคะ <coughs> วันที่1กันยายนนะคะเราจะมีลุ้นในเรื่องของอะไรเราจะมีลุ้นกันในเรื่องของการ challenge ขี้ควายกัน นะคะเพราะว่ามั่นอกมั่นใจมากๆมั่นอกมั่นใจ เราจะลุ้นเราจะมีการทำ challenge กันในเรื่องของการ ทาขี้ควายกันนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ธูปที่จุดได้วันนี้ ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากมายคุณธนภัทรนะคะรัก love ๆเช่นเดียวกัน ฝากกดติดตามด้วยนะคะช่องทางนี้อย่างที่บอกว่าช่องทางจริงนะคะรทบ1กยของเรานะคะให้ไปแล้วนะคะอยู่หน้าช่องเรียบร้อยนะคะขอพลังในการกดติดตามด้วยคุณผู้ชมค่ะนะคะ ธูปเราจุดได้617ปื้อ617นะคะธูปเราจุดได้617นะ ธูปเราจุดได้617นะคะ มันกลับกล้องยังไงอ่ะ ทุกคนธูปเราจุดได้617ขนมไทยค่ะ ขนมไทย1กย ขนมไทย1กยได้6 6 1 7ขอดูเลขธูปหน่อยใช่ไหม มันกลับกล้องยังไงวะคอปเตอร์ <laughs> ฉันกลับกล้องไม่เป็นเธอนะคะ ไม่เคยทำได้เลย มันกดตรงไหนอ่ะ มันกดตรงไหนคะเนี้ย สวัสดีนะคะสวัสดีด้วยนะคะ617ใช่ไหม617นะคะ617นะ เลิศนะคะกดติดตามหน่อยทุกคนค่ะ โอเคโอเคทุกคนนะคะเดี๋ยวไอติม ถ่ายภาพให้ดูกดติดตามไว้ก่อนทุกคนค่ะกดติดตามช่องนี้ไว้ก่อนเลยนะคะทั้งสองช่องทางนะคะกดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะทุกคนค่ะ นะคะ สวัสดีด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะ เดี๋ยวไอติมมาไลฟ์สดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเอาภาพมาฝากกันโอเคไหม นะคะทางช่องทาง TikTok เดี๋ยวไอติมเอาภาพมาฝากกันอันนี้ช่องจริงใช่ไหมช่องจริงค่ะนะคะขนมไทยของเราจุดธูปด้วย617เลิศนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะกลับกล้องไม่เป็นโทษทีนะคะทุกคนค่ะนะคะเดี๋ยวจบไลฟ์สดทางช่องทาง TikTok ก่อน <laughs> มันอันนั้นไม่เป็นน่ะ ใช่ เฮ้ อ่ะทุกคนนะคะนี่นะคะธูปนะคะ โอเคทุกคนขอให้เฮงๆปังๆนะคะสำหรับการจุดธูปรัฐบาลไทยในค่ำคืนนี้นะคะใครชอบเลขธูปตามเลขธูปใครชอบแนวทางรัฐบาลไทยก็ตามแนวทางรัฐบาลไทยได้เลยนะคะเพราะรอบนี้คือฟันที่เลข2นะคะ2 3 2 3 2 3 2 2 2 7 2 6ขอให้มี2นะคะอะไรก็ได้ขอให้มี2นะคะเฮงๆปังๆนะทุกคนนะคะไปแล้ว